ราคาผ่อนต่อเดือนก็พอๆกัน แต่ทำไมของผมใช้เงินออกรถน้อยกว่าชาวบ้านเขา SaleBike Rama สองขออนุญาตจัดให้เอาใจสาวก สี่ สูบเรียงครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมาชมกับรถบิ๊กไบค์จากค่าย Honda ที่ใช้เงินออกรถเพียงแค่ เก้าพัน บาท ร้าน SaleBike Rama สอง รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่น ให้ราคาสูงพร้อมไปรับรถถึงหน้าบ้าน ร้าน SaleBike Rama สองของเรานะครับผมมีรถบิ๊กไบค์ให้เลือกมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์นะครับผมและที่สำคัญนะครับทุกคันที่เราเปิดจำหน่าย ขายในราคาย่อมเยาจับต้องได้ราคาไม่แรงนะครับมีทั้งระบบเงินสดและเงินผ่อนนะครับ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.
ขอกราบสวัสดีและสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับมิตรรักแฟนรถที่เคารพรักทุกท่านนะครับเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama สองของเรานะครับเช่นเคยนะครับยังคงอยู่กับผมกันเหมือนเดิมกับการรีวิวรถต่างๆที่จำหน่ายอยู่ภายในร้านนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่าวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถบิ๊กไบค์สี่สูบเรียงจากค่าย Honda ที่ใช้เงินออกรถวันนี้เพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับเจ้าคันนี้เลยครับ Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับตัวรถจดทะเบียนในส่วนของตัวปี สองพันสิบเก้า ครับของแต่งของตัวรถคันนี้ให้มาครบๆจัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวชุดท่อแต่งหรือแม้กระทั่งในส่วนของตัวชุดโช้คหลังที่ให้มาเป็น Öhlins sub tank นะครับและที่สำคัญอย่างที่บอกไว้นะครับคันนี้ผ่อนสบายๆต่อเดือนใช้เงินออกรถน้อยกว่าชาวบ้านเขาแน่นอนนะครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงชุดของแต่งต่างๆของตัวรถมีอะไรให้บ้างและที่สำคัญที่สุดนะครับในส่วนของราคาจัดจำหน่ายและตารางการดาวน์ผ่อนต่อเดือนเจ้าคันนี้เราเปิดเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับผม ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ ปี สองพันสิบเก้า ของเราคันนี้นะครับเปิดจำหน่ายนะครับแค่ สองแสน กับอีก เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับในส่วนของตารางการดาวน์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นมาแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นครับในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด เดือนครับงวดละ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาทครับในส่วนของ หกสิบ เดือนนะครับงวดละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์คันนี้โปรโมชั่นพิเศษฟรีค่าดำเนินการนะครับออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ เก้าพัน บาทจบทุกขั้นตอนครับผม ครับผมก็ได้ทราบนะครับในส่วนของราคาตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนนะครับสำหรับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ ของเราคันนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับชอบใจถูกใจนะครับอยากได้เจ้าคันนี้ไว้ครอบครองไว้เป็นเจ้าของไว้ขี่ใช้งานก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยินดีรับสายยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาทุกท่านมาไล่ชมรายละเอียดตัวรถคันนี้ของเรากันเลยดีกว่าในส่วนของอันดับแรกเช่นเคยครับขออนุญาตพาทุกท่านมาชมที่เลขไมล์ตัวรถกันก่อนเลยขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับในส่วนของตัวชุดเครื่องยนต์คันนี้บอกได้เลยว่าสดมากๆของเหลวต่างๆตัวนี้นะครับร้านเซลไบของเราเปลี่ยนถ่ายและ service ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับผมในส่วนของระบบไฟของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟเลี้ยวหน้าหลังนะครับไฟสูงไฟต่ำและที่สำคัญนะครับในส่วนของระบบเบรกแบบ เอ บี เอส และโหมดการขับขี่อย่าง Traction Control เจ้าคันนี้นะครับก็ทำงานครบถ้วนและสมบูรณ์กันเลยทีเดียวครับ ถัดจากในส่วนของเลขไมล์ตัวรถกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านมาชมในส่วนของสภาพตัวรถและสีสันของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ ของเราคันนี้นะครับตัวรถสีสันสวยงามเดิมโรงงานสวยๆใสๆทุกจุดตำหนิของตัวรถนะครับมีเพียงแค่ร่องรอยขนแมวตามการใช้งานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นในส่วนของตัวรถนะครับศูนย์ตรงตัวรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักตัวนี้ทางร้านของเรารับประกันให้เลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับนอกจากสภาพตัวรถสวยศูนย์ตรงแล้วนะครับในส่วนของตัวชุดยางหน้าและยางหลังของเจ้าคันนี้บอกได้เลยว่าตัวยางใหม่มากๆยางให้มานะครับเป็นของคอนติสเปคตรงรุ่นสำหรับ ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ โดยเฉพาะดอกยางเหลือๆหน้ายางไม่แข็งเอาไปคันนี้ขี่เที่ยวขี่ใช้งานกันได้เลยครับ ถัดจากในส่วนของสภาพตัวรถสีสันและตัวยางหน้าหลังกันไปแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาได้ชมในส่วนของตัวชุดของแต่งเจ้าคันนี้กันบ้างดีกว่าครับว่าตัวรถจัดหนักจัดเต็มแบบที่ผมได้พูดไว้หรือเปล่านะครับเริ่มต้นของแต่งชิ้นแรกในส่วนของตัวชุดด้านหน้าก่อนเลยนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดชิวหน้าแต่งครับซึ่งตัวนี้นะครับให้มาตรงรุ่นพร้อมกับขายึดตรงรุ่นยึดแน่นแข็งแรงเสริมหล่อให้กับตัวรถได้ค่อนข้างดีไล่ลงมาใกล้ๆกันนะครับผมในส่วนของตัวชุดครอบไฟหน้าที่ให้มาตัวนี้นะครับเป็นวัสดุพลาสติกงาน เอ บี เอส ตัวนี้เสริมความดุดันให้กับตัวรถนะครับเข้ากันกับตัวชิลบอกเลยมองเข้ามาดุดันมากๆเลยทีเดียวนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับไล่มาดูในส่วนของตัวชุดก้านเบรกและก้านคลัตช์ของตัวรถกันนิดนึงครับสำหรับก้านเบรกและก้านคลัตช์ของเจ้าคันนี้ให้มาเป็นของแต่งงาน ซี เอ็น ซี ครับของฟากี้จับนิ่มถนัดมือสามารถปรับได้ถึงหกระดับให้ผู้ใช้ผู้ขี่เลือกปรับตามความชอบและความถนัดของแต่ละท่านกันเลยนะครับมาอีกนิดนึงครับผมในส่วนของตัวชุดกระจกมองข้างกันบ้างครับในส่วนของตัวกระจกคันนี้ให้มาเป็นกระจกแต่งแบบปลายแฮนด์ขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ยึดแน่นแข็งแรงตัวเลนกระจกมองเห็นชัดเจนไม่มีหลอกตานะครับขนาดใหญ่นะครับแบบนี้มองเห็นเต็มๆกันแน่นอนครับ ถัดจากในส่วนของตัวชุดของแต่งด้านหน้าของตัวรถกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านมาไล่ชมในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety ของเจ้าคันนี้กันบ้างดีกว่าครับซึ่งออกตัวไว้เลยว่าเจ้าคันนี้ให้มาเต็มๆหลากหลายจุด save ตัวรถได้ดีเลยทีเดียวเริ่มต้นอันดับแรกนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดกันล้มด้านข้างซ้ายขวาก่อนเลยครับตัวนี้นะครับกันล้มให้มาเป็นชุด full ตรงรุ่นนะครับสังเกตดูนะครับในส่วนของตัวชุดขากันล้มตัวนี้ขนาดใหญ่นะครับกันขึ้นมานะครับ save ตัวเครื่องได้ค่อนข้างดีในส่วนของตัวก้านกันล้มอันนี้ขนาดใหญ่อีกเช่นกันนะครับเมื่อรถล้มรถเกิดอุบัติเหตุมั่นใจได้เลยว่าการล้มตัวนี้ป้องกันตัวรถและตัวเครื่องได้ดีเลยทีเดียวครับถัดมาอีกนิดนึงนะครับในส่วนของตัวชุดการ์ดหม้อน้ำครับให้มาตัวนี้นะครับเป็นการ์ดหม้อน้ำแต่งมีเนียมตรงรุ่นสำหรับ ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ โดยเฉพาะการ์ดหม้อน้ำมีเนียมขนาดใหญ่ save หม้อน้ำป้องกันหม้อน้ำและที่สำคัญเสริมความดุดันให้กับตัวรถได้ดีเลยทีเดียวครับไล่มาอีกนิดนึงครับในส่วนของตัวชุดถังนะครับตัวถังตัวนี้ให้มาเป็นในส่วนของตัวชุดกันรอยถังแบบแปะของ เอช ทู ซี แท้ตัวนี้เบิกศูนย์มาให้นะครับเสริมให้ตัวรถดูดุดันและที่สำคัญป้องกันตัวถังนะครับจากหัวเข็มขัดหรือกระเป๋าคาดเอวได้ดีมากๆเลยครับผม ถัดจากในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety ของตัวรถไปแล้วไล่มาดูของแต่งอย่างอื่นของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับเริ่มต้นนะครับในส่วนของตัวท้ายด้านหลังนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวชุดไฟท้ายแต่งแบบ แอล อี ดี โคมดำนะครับตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยสว่างมองเห็นชัดเจนติดครบระบบไฟจบกันแน่นอนนะครับไล่มาบ้างอีกนิดนึงนะครับในส่วนของไฮไลท์ตัวรถที่บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน จะเป็นในส่วนของตัวชุดโช้คหลัง Öhlins แบบ sub tank นะครับ ตัวนี้นะครับตรงรุ่นสำหรับ ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ โดยเฉพาะตัวโช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับ สามารถปรับตั้งใช้งานได้จริงนะครับผม เดี๋ยวเรามาไล่ดูนะครับผมในส่วนของตัวชุดของแต่งตัวรถอีกชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าขาดกันไปไม่ได้แน่นอนนะครับสำหรับรถบิ๊กไบค์แทบทุกรุ่นกันเลย ยิ่งเป็นรถสี่สูบแบบนี้ให้มาเป็นท่อเดิมก็คงยังไงอยู่นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ตัวรถมาพร้อมกับท่อแต่งนะครับผมทรงเทอร์มิงานนอกบอกเลยว่าเสียงดีมากๆ และที่สำคัญนะครับ ตัวท่อนะครับมาพร้อมกับ slip-on สแตนเลสขนาดใหญ่เสริมให้ตัวรถดูดุดัน บอกได้เลยว่าคันนี้มันเร้าใจกันแน่นอนนะครับ ก็ไล่ชมรายละเอียดตัวรถกันไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาทุกท่านนะครับไปชมกับคลิปการสตาร์ทรถ การ test ระบบไฟและที่สำคัญนะครับ ไปฟังเสียงท่อกันว่ามันจะเพราะรั่นและมันเร้าใจในขนาดไหนนะครับ ครับผมตอนนี้ก็อยู่นอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ มาชมกับคลิปการสตาร์ทรถรวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆนะครับ ของเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ ของเราคันนี้กันเลย อันดับแรกไปเปิดกุญแจ test ในส่วนของระบบไฟตัวรถกันก่อนเลยครับ ขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ ตัวรถนะครับเลขไมล์ สองหมื่นหกพัน กิโลนะครับ ระบบไฟตัวรถติดครบทุกจุด เริ่มต้นในส่วนของตัวไฟพาหมากขึ้นโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์ครบนะครับ และติดครบแต่ครับทำงานสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟสูงไฟต่ำปิดเปิดได้ปกติ Traction Control นะครับผมขออนุญาตปิดนิดนึง ตัวนี้นะครับปิด Traction Control เรียบร้อย แล้วก็เปิดครับ เรียบร้อยปกติครับ มาลองสตาร์ทเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ขออนุญาตกดสตาร์ทครับ ตัวนี้นะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไปวนดูรอบคันกันบ้างดีกว่าครับ ตัวรถนะครับ รอบเดินเบานิ่ง ไม่มีสวิง ชุดระบบไฟด้านหน้านะครับ ตัวนี้ติดครบ ไฟหน้านะครับ ตัดกับกาดไฟหน้าสวยๆอะไรทีนี้ เครื่องยนต์เงียบนะครับ สดมากๆนะครับ ระบบไฟครบสุดๆเลย ไม่ดังไม่หอนนะครับ ตัวเครื่องยนต์การรถขนาดใหญ่ครับ มาฟังในส่วนของเสียงท่อกันบ้างดีกว่าครับ ผมขออนุญาตนะครับ พอพอรันรันเร้าใจนะครับ ตัวท่อนะครับ ทรงเทอร์มิงานนอกนะครับ ตัวนี้งานดีใยแก้วแน่นครับ จานนี้สวยหน้าหลังนะครับ ในส่วนของตัวหน้าหลังตัวนี้ระบบไฟท้ายติดครบครับผม โซ่เตอร์ได้อีกยาวครับ โช้คหลังนะครับ Öhlins นะครับ ตัวนี้เป็นแบบรัดนะครับ สีสันตัวรถสวยงามครับ คันนี้นะครับได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอน สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีรับสาย และก็ยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านเลยนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ เราปิดระบบไฟนิดนึงนะครับ off run นะครับตัวนี้ ทำงานปกติครับ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Honda CB หกร้อยห้าสิบอาร์ ปี สองพันสิบเก้า ของเราคันนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับ ชุดของแต่งต่างๆของตัวรถ รวมถึงตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน สามารถกดดูเพิ่มเติมที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆ biker ทุกท่านติดตามไว้ด้วยว่าคลิปหน้า ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมกับรถรุ่นอะไร และทางร้าน SaleBike Rama สองของเรานะครับ ยังมีโปรโมชั่นอะไรดีๆ เด็ด ๆ มานำเสนอกันอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ